น่าฟัดมาก น้องเอลิเซีย ลูกสาวแพทริเซียกู๊ดแต่งตัวสวยส่งยิ้มหวานเล่นกล้อง เพอแป๊บเดียวอายุครบ เจ็ด เดือนแล้วค่ะสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดน่ารักของคุณแม่แพทริเซียกู๊ดกับคุณพ่อโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างพากันตกหลุมรักไม่ไหวแล้ว นับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นเรื่อยๆ ไม่แปลกใจทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงได้ทั้งรักทั้งหลงลูกสาวคนนี้หนักมาก มักจะออกมาอวดภาพความน่ารักของน้องเอลิเซียให้ได้เห็นผ่านสื่อกันอยู่ตลอดเลย โดยเฉพาะคุณพ่อโน้ตหลงหนักมาก ในช่อง TikTok มีแต่คลิปลูกสาวเต็มไปหมด ล่าสุดแพทริเซียได้อวดความน่ารักของลูกสาว น้องเอลิเซีย แต่งตัวสวยส่งยิ้มหวานเล่นกล้อง แถมน้องเอลิเซียยังพยายามทำปากเหมือนอยากจะพูดคุยด้วย คุณแม่แพทริเซียยังแอบหัวเราะในความน่ารักของลูกสาวตัวเองทำเอาตกหลุมรักไม่ไหวแล้ว น้องเอลิเซียนับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู ตกหลุมรักหนัก